สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พบกับผมนะครับผมซันนี่จาก RDD Car Center นะครับลูกค้า วันนี้นะครับผมพามาดูนะครับ Toyota Revo นะครับเป็นตัว Smart Cab นะครับตัว 2.4 E Plus 4 Wheel นะครับลูกค้าปี 2018 นะครับ พวกนี้นะครับจะจอดอยู่ที่สุรวงศ์นะครับ ผมบอกเลยว่ารถที่สุรวงศ์นะครับ ถ้าเป็นตัวพวกตัว Cab Plus เนี่ยนะครับ พวกเนี้ยนะครับส่วนมากจะเก็บงานทั้งนั้นเลยนะครับ เก็บงานเยอะ หมายถึงว่ามันมีแผลสดนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างก่อน นะครับ เนี่ยมันจะมีแผลสดอย่างเงี้ยครับ บุบ ขูดบ้าง นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นพวกสติกเกอร์นะครับเป็นสติกเกอร์ ตอนแรกมันเป็นสติกเกอร์วงกลม อันนี้ลอกแล้ว ครับ แต่ว่ามันอันนี้มันไม่ได้รอยอะไรนะครับ ลูกค้ามันเป็นคราบกาวเฉยๆนะ มันขัดก็ออกนะพวกนี้ นะครับ แล้วก็มีลักยิ้มนะครับคันนี้มีลักยิ้มตรงนี้นิดนึง นะครับ แล้วก็ คือโดยรวมนะครับ ลูกค้ารถไอตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมบอกราคาก่อนนะครับ ราคาไอตัวไอคันนี้เลยแล้วกันนะไอคันนี้เลย นะครับ ราคาของมันนะครับจะอยู่ที่ 529 นะครับ ลูกค้า 529,000 บาทนะครับ 529,000 บาทนะครับ ลูกค้า ปี 18 นะครับ Cab 4ตัว E พัทนะครับ นะครับ อันนี้ก็หน้ามันก็เดิมอ่ะนะครับ ลูกค้าหน้ามันก็ไม่มีอะไรนะ ผมดูแล้วนะครับ ผม คานเดิม แก้มเดิม เพจเดิมทุกอย่างโอเครถสวยนะครับ ลูกค้า แต่ว่ามันแค่มีแผลสด นะครับ มันจะมีแผลสดก็คือว่า มันจะมีแผลที่เราจะต้องจัดการเคลมให้กับลูกค้านะครับ อย่างตรงนี้ใช่ไหมนะครับ มันจะมีแผลขูดมาอย่างเงี้ยนะครับ แต่คือเราทำให้หมดนะครับ ลูกค้าต้องบอกก่อนว่าเราทำสปานะครับ เก็บสีรอบคันนะครับ คือถ้ามันมีแผลเนี่ยผมก็เก็บให้ได้นะครับ อันนี้คือผมทำให้นะแต่คือที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ย คือจะให้ดูเดิมๆนะครับ ลูกค้าดิบๆไปเลย นะครับ ว่ารถเนี่ยสภาพจริง ๆ แล้วมันเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนจะทำนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม นะครับ เนี่ยมันมีอย่างเงี้ย บุบๆนิดหน่อยอะไรเงี้ย ผมก็เก็บให้ได้นะครับ ลูกค้า นะครับ คือมันไม่ได้โดนนะครับลูกค้ารถมันไม่ได้ชนหนักนะครับ คือมันชนแบบมันปกติอะนะครับ มันคือมันแบบว่ามีรอยพวกอะไรอย่างเงี้ยมันคือปกติลูกค้านะครับ แต่ถามว่ามันไม่ได้เกิดอุบัติเหตุที่มันหนัก หรือว่าจมน้ำอันนี้เสียหายนะครับ ถ้าว่าเกิดมันเป็นแบบนั้นนะครับ แต่อย่างเงี้ยคือปกตินะครับ ลูกค้าทำออกมาแล้วมันก็เหมือนกันหมดนะครับ นะครับรถที่ทำสีมาแล้วมันก็ทำมาแล้วก็ดูเหมือนกันหมด มันก็ดูสวยเหมือนกันหมดนะครับ ผมบอกเลย นะครับ ที่สำคัญคือมันเป็นพวกโครงสร้างนะครับ ลูกค้าต้องย้ำก่อนว่าที่สำคัญเป็นโครงสร้างรถนะครับ พวกห้องเครื่องพวกอะไรเงี้ยนะครับสำคัญนะครับ เวลามันชนตรงนั้นมาเข้าไปมันชนหนักนะพูดถึงชนหนักแบบชนแบบกันชนทะลุเข้าไปเลยนะครับทะลุคานหน้าเข้าไปเลยอันเนี้ยนะครับ ถือว่าชนหนักนะครับ แต่อย่างพวกเนี้ยนะครับ ลูกค้ามันเป็นรอยเก็บเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่ามันมีเยอะแค่นั้นเองนะครับ มันมีหลายรอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอันนี้พวกนี้เราก็ทำให้หมดอยู่แล้วนะครับ ก่อนจะส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ยผมทำให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลย นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในนะครับ ลูกค้าภายในนะครับ ก็จะเป็นตัวเบาะผ้านะครับคู่หน้าก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ กระจกไฟฟ้าทุกอย่างอะไรก็โอเคนะครับกุญแจรีโมท2ดอกนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกดนิดนึง นะครับคันนี้นะครับลูกค้าเลขไมล์130,000กับ 3,400 กิโลเมตรนะครับ ก็จะมีตัว ปรับตัวเกียร์โฟนะครับลูกค้าอยู่ทางด้านขวาตรงนี้นะครับผม นะครับ แล้วก็ อันนี้คือเกียร์มันนะเกียร์ manual นะครับลูกค้า นะครับเป็นตัว e พัท e พัทก็คือมันมีกล้องหลังนะครับ ลูกค้า นะครับ ก็คือเราเข้าเกียร์หลังปุ๊บเราเข้าเกียร์ถอยปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าจอตรงนั้นเลย นะครับ เปิด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแคปเปิดได้นะครับ ลูกค้าเห็นไหมเปิดมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้หน้าตาของมันนะครับ ภายในอะไรเป็นมันก็ภายในทุกอย่างนะลูกค้า ผมบอกเลยว่าเขาทำความสะอาดให้หมดนะครับ คือสปารถเลย นะครับ ลูกค้าสปารถเลยสปาหมายความว่าทำรอบคันนะครับ ไม่ใช่ล้างปกตินะลูกค้ามันคือสปานะครับ ก็คือเขาจะขัดสี ทำเบาะฟอกเบาะอะไรเงี้ยให้นะครับ อย่างเช่นถ้าคันนี้มันเบาะขาดนะลูกค้าสมมติ เบาะมันขาด สมมติเบาะมันขาดตรงนี้มาอย่างเงี้ย สมมตินะมันขาดมาปุ๊บเนี่ย ผมก็ทำให้ได้นะครับ ผมก็ทำให้อยู่แล้วนะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะชื่อผมดูแลอย่างดีไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะดูรายละเอียดอะไรต่างๆของรถเนี่ยให้ลูกค้าเองนะครับ ลูกค้าอาจจะแบบว่าดูภาพไปได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดผมเห็นนะผมก็จะบอกลูกค้าเลยว่าพี่ครับมันมีตรงนี้นะเดี๋ยวผมทำให้มันมีตรงนี้นะแต่ผมทำให้ถ้าทำได้ผมก็ทำให้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้ามันไม่ได้เกินความสามารถอะไรผมจัดการให้ได้อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเลย นะครับเพราะผมอยากให้ได้สภาพดีๆไปนะครับ คือรถอะพวกเนี้ยนะครับ คือโครงสร้างมันเดิมลูกค้ารถมันเดิม นะครับ มันแค่มีแผลที่ผมบอกเลยนะครับ แผลมันเยอะแค่นั้นเองแต่ว่าเราทำออกมาแล้วมันก็โอเคนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันมีแผลมาคือถ้ามันทำกันชนหน้านะครับคันนี้มันก็จะทำทั้งชิ้นเลย นะครับ มันจะไม่ทำแค่จุดนี้จุดเดียวนะมันก็จะต้องทำสีทั้งชิ้นนะครับ เพราะเขาต้องถอดไปทั้งชิ้นเลย นะครับ ไม่ได้เสียหายนะลูกค้าผมบันย้ำเลยว่ามันไม่ได้เสียหายนะครับ นะครับก็อันนี้คร่าวๆนะครับ ลูกค้าสำหรับไอตัวแคป e พัทที่สุรวงศ์นะลูกค้า นะครับ มันมืดๆหน่อยนะครับ ลูกค้า อันนี้ผมก็พยายามมาจอดใต้ไฟแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยมีแดดด้วยมันก็เลยแบบ ดูมืดๆนิดนึง นะครับ แต่รถสวย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าสำหรับไอ้พวกแคป นะครับ มีหลายคันอยู่ยังมีหลายคันให้เลือกนะครับ แต่คันนี้ผมคัดมาแล้วนะครับ ลูกค้าผมดูมาแล้วนะครับ คันนี้ก็ดูเหมาะๆเลยแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็แอดไลน์ผมเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าโทรหาผมได้โดยตรงเลยนะครับ ผม SunnyRDD Car Center นะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาลูกค้าไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ